สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ ฝนก็ยังครึมๆอยู่นะครับ เมื่อคืนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งโทรมานะครับ บอกว่า ให้พี่ชายช่วยทำ อาหารตามสั่ง คือเขา เอาอาหารของพี่ชายทั้งหมดนะครับ ที่ว่าทำง่ายๆนะครับ ไปเปิดร้านขายข้าวแกง ขายข้าวแกงที่เป็นถาดถาดนะครับ เป็นหม้อหม้อเป็นถาดถาดนะครับ เขาบอกขายดีมาก ทีนี้เขาอยากจะขอเมนูอะไรเพิ่มสักอย่างที่ง่ายๆ ให้พี่ชายจัดง่ายๆ และสะดวกกับพี่ชายด้วยนะครับ พี่ชายตื่นขึ้นมาก็ เปิดดูว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเมนูนั้นคือเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวจะบอกตอนนี้ก็ไม่รู้อีกนะครับ คือมันเป็นอาหารข้าวราดแกงเนี่ยนะครับ คือเราทำง่ายๆนะครับ สูตรเป๊ะ ไม่ต้องชิมครับ พี่ชายจะบอกว่าไม่ต้องชิม น้องเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องชิม เขาทำตามสูตรเขาชั่งเขาตวงแบบนั้นเป๊ะเลย ครับ แล้วก็ คือ พี่พี่ชายชอบอย่างหนึ่งว่าเขาพูดตรงๆว่า เขาไม่ได้ทำเยอะนะครับ เขาทำทีทีทีละน้อยๆนะครับ แล้วก็เอามา มาใส่ถาด อ่าทำอย่างอื่นมาใส่ถาดใส่ถาดใส่ถาด พอใกล้จะหมดนะครับ คุณแม่เขาก็บอกว่าลูกอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะเขาก็ ไปทำเลยคือทำแป๊บเดียวนะครับทำอาหารอย่างหนึ่งนี่นะนะครับ คือถ้าเตรียมพร้อมทุกอย่างเนี่ยหั่นไว้ให้พร้อมตอนตอนเย็นตอนค่ำเนี่ย ห้านาทีเรียบร้อย พี่ชายรับรองเลยอย่างว่าห้านาทีเนี่ยเสร็จแต่ละอย่างนะครับ ก็ทำมาร้อนๆแขกก็นั่งรอร้อนๆพอเทใส่ถาดปั๊บมาตั้งปั๊บควันยังกรุ่นอยู่เลยกลิ่นยังฟุ้งอยู่เลยนะครับเขาก็ทานนะครับ พูดมากแล้วตามไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าเมนูที่พี่ชายจะให้น้องเขาทำคืออะไร นะครับ <laughs> คั่วกลิ้งไก่ชิ้นนะครับ ฟังดีๆนะครับ คั่วกลิ้งไก่ชิ้น คือเอาเนื้อไก่ที่เป็นชิ้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องสับนะครับ จำนวน ครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลห้าถุงเนี่ยพี่ชายจะแพ็คเป็นถุงถุงถุงละ ขีดถุงละขีดถุงละขีดห้าขีดก็ครึ่งกิโลนะครับ อ่า อ่า นี่รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา อ่าเครื่องแกงเนี่ย อ่า ครึ่งขีด นะครับ ครึ่งขีด แล้วก็น้ำเปล่า ส่วนที่เป็นเครื่องเทศนี่ก็มีนะครับ ข่านะครับข่าซอย กระเทียมกระเทียมซอยนะครับ พริกเมียหั่นหยาบๆนะครับ นี่ใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกไทยสด แล้วก็พริกไทยป่น แล้วก็มะนาวนะครับ เดี๋ยวมันดูกันนะครับเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับ ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยต้องทำได้นะครับใครอยากจะเปิดร้านอาหารตามสั่ง ดูไว้เลยนะครับง่ายมากนะครับคือถ้าเราจะทำเป็นถาดนะครับทำเป็นถาดแบบ ตักราดนะครับข้าวราดแกงนะครับดูไว้เลยนะครับว่าสูตรนี้นะง่ายๆหมดแล้วทำใหม่หมดแล้วทำใหม่หมดแล้วทำใหม่คือลูกค้าจะได้กิน ของใหม่ๆตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าทำไว้จนเหลือเบอะแบะไม่ใช่ครับ ทำครั้งละครึ่งกิโลนะครับหมดแล้วก็ทำแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ เปิดแก๊สนะครับใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับน้ำมันนิดเดียวนะครับ น้ำมันมันมีอยู่ก้นกระทะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงไปนะครับ ใส่เครื่องแกงผัดให้หอมนะครับ ผัดให้หอมอันนี้ก็มีเศษเดี๋ยวก็เอาน้ำใส่ล้างนะครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ เมื่อผัดเครื่องแกงหอมนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ อย่าให้ไหม้นะครับ อ่า ทีนี้ใส่ ไก่ทั้งหมดเลยครับ จำไว้นะครับไก่ครึ่งกิโลนะครับ ต่อเครื่องแกงเครื่องแกงเผ็ดเครื่องแกงพริกนะครับ ครึ่งครึ่งขีดนะครับ หมายความว่าต่อไก่ หนึ่งขีดเนี่ย เครื่องแกงก็ อะไรอ่ะหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมนะครับ อ่า ครับ ใส่เลยนะครับใส่ ทีนี้ใส่ ใส่เครื่องปรุงไอ้นี่นะครับ พริกเอ่อเครื่องเทศนะครับทั้งหมด ครับรวมทั้งพริกด้วยนะครับ อ่า อ่าทีนี้ใส่รสดีเลยครับ น้ำตาลทรายนะครับ เติมพริกไทยนะครับพริกไทย พริกไทยป่นนะครับใส่เยอะๆนะครับ อ่า ทีนี้ล้างเครื่องแกงที่ติดอยู่ใน ในถ้วยนะครับนิดๆนะครับให้เป็นน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวเคี่ยวจนจนแห้งนะครับ เคี่ยวให้ไก่แห้ง ทีนี้ใส่พริกพริกไทยสดนะครับ เอาละครับทีนี้ก็จบนะครับ ปิดแก๊สนะครับ บีบมะนาว ครึ่งฝานะครับ ครึ่งฝานี่ครึ่งฝา ครับ แล้วก็คลุกอีกทีนึง เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่ครับคือถ้าหากว่า ทำขายนะครับใส่ถาดขาย มีบ้างมีใครบ้างที่ไม่อยากสั่งนะครับ ดูนะครับ พี่ชายเรียบร้อยแล้วต้องขออนุญาตลาก่อนนะครับถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับถ้าแคร์พี่ชายคนนี้นะครับกดติดตามด้วยนะครับ